ข่าวแรกในวันนี้นะคะ ไปภาคใต้กันค่ะ ติดตามการลงพื้นที่ของท่านผู้ว่าการ PEA ที่จังหวัดสงขลา โดยคุณปวริษาอาจสุวรรณหรือว่าน้องเดีย จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคใต้จังหวัดยะลาอยู่ในพื้นที่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องเดีย
ขอบคุณค่ะคุณป๋อ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวกิจกรรมต่างๆของ PEA ที่เกิดขึ้นในจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้ลงพื้นที่ร่วมทำกิจกรรมกับพนักงาน PEA สังกัด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคใต้จังหวัดยะลา หลากหลายกิจกรรมเลยค่ะ กิจกรรมที่ว่านี้จะมีอะไรกันบ้าง และจะจัดที่ไหนบ้าง เราตามไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
กิจกรรมแรกเริ่มตั้งแต่เช้าตรู่ ณ บริเวณด้านหน้าฝ่ายปฏิบัติการเครือข่ายเขต 3 ภาคใต้ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA เป็นประธานในพิธีเปิดลานธรรม และสมโภชสมเด็จเจ้าพระโคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด โดยนายประการวงพุทธ ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา ในฐานะผู้อำนวยการจัดสร้างเป็นผู้กล่าวรายงาน การสร้างรูปหล่อสมเด็จเจ้าพระโคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด มาประดิษฐานไว้ที่ฝ่ายปฏิบัติการเครือข่ายเขต 3 ภาคใต้ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางเขต ประกอบด้วยรูปหล่อสมเด็จเจ้าพระโคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และศาลาธรรมสำหรับประดิษฐานรูปหล่อสมเด็จเจ้าพระโคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดสำหรับค่าใช้จ่ายในการจัดสร้าง ได้รับการบริจาคเงินและปัจจัยอื่นๆ จากพนักงานและผู้มีจิตศรัทธา รวมมูลค่าในการจัดสร้างทั้งสิ้น เป็นเงินประมาณ 1,807,516 บาท